สวน ทุเรียนนะครับ สไตล์ชนบทบ้านสวน สไตล์ แบบ บ้านๆนะครับ สมัยก่อนนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามีทุเรียนสามขนาดนะครับ มีสามปี แปดปี แล้วก็ยี่สิบปีนะครับ ขนาดสองไร่หนึ่งงาน สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ ขายยกแปลง สามล้านบาท ฟรีค่าโอนนะครับ ติดถนนลาดยางนะครับ เหมาะทำบ้านสวนอย่างยิ่งครับ ดูแลเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สองไร่หนึ่งงาน สิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวานะครับ ยกแปลง สามล้านบาท มีทุเรียนหมอนทอง ชะนี ก้านยาว มีผลผลิตแล้วทุกต้นนะครับ ทั้งหมด สามสิบห้า ต้นนะครับ มีมังคุดให้อีก แปด ต้นนะครับ ท่านผู้ชมครับ ห่างจากวัดมาบจันทร์เพียง สองจุดสอง กิโลเมตร ห่างจากนิคมหลักชัยเมืองยางเพียง แปดจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ มีสระน้ำนะครับ มีระบบสปริงเกอร์ทุกต้น มีไฟฟ้าประปาพร้อม พิกัดหมู่ที่เจ็ด ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยองครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ ดูแลเองได้นะครับ สบายๆนะครับ แปลงเล็กๆน่าอยู่นะครับ สำหรับทำบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ บ้านวัยเกษียณนะครับ ล้อมรอบด้วยสวนทุเรียนนะครับ นี่ครับ ไปสักปีสองปีก็ให้ผลหมดแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่ ให้ผลสะใจแน่นอนครับ นี่ครับ มีขนาดกลางด้วยนะครับ แล้วก็ขนาดเล็กสามปีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม